ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าศาลเจ้าโรงเกือกนะครับ ก็ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ้าท่านะ แล้วก็มีร้าน Family เมื่อก่อนขาย Family TV เล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในซอยนี้นะ ซอยนี้มายังไง ถ้ามาจากทางซ้ายเนี่ยทางเนี้ยก็คือมาจากสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ มาจากธนาคารไทยพาณิชย์ มาจากกรมเจ้าท่านะครับ ก็เดินมาจนถึงซอยนี้ เข้าไปนะครับ ถ้ามาจากฝั่งนี้ก็คือมาจากทางถนนทรงวาดนะเข้ามาผ่านทางศาลเจ้า ผ่านซอยคุณนายดวงตะวัน นะครับ ก็อาจจะแวะบ้านคุณนายดวงตะวันก่อนนะครับ แล้วก็ เลยมาก็จะเป็นทางเข้า โจซือกงอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลยมาจนถึงไอ้โรงเรียนตรงนี้น่าจะเป็นโรงเรียน อะไรเอี่ยมละอออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะเข้าตรงนี้ครับ เข้าซอยนี้ไป เข้าไปก็จะเป็นร้านกาแฟ Mother Roaster นะครับ ไปเราเข้าไปกัน ข้างในก็จะมีวิวสวยงามนะครับ นี่ด้านหน้ามีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง นะครับ เข้าไปข้างในครับ ตอนนี้ก็มาถึง ตลาดน้อยนะครับ จริงๆเมื่อก่อนผมอยู่แถวนี้เลย ตั้งแต่เด็กจน อายุโอ้โห40ได้มั้ง40กว่าปีนะครับ จากเมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจตอนนี้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับตอนนี้อยู่ใน ซอยศาลเจ้าโรงเกือกนะ นี่ชาวตลาดน้อยยินดีต้อนรับนะครับ ข้างบนเป็นร้านกาแฟ นะ ร้านกาแฟอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างบนนะ ร้าน Mother Roaster ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปนะครับ ก็ขึ้นไป ชั้นสองนะครับ Ice Latte on the Rock นี่ โอเคครับ <laughs> คนเยอะมากวันนี้ วันแม่ เรามา 12 สิงหา 2563 นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ ด้านนอก ด้านในจะเป็นแอร์เขาบอกคนเยอะ โอ้โห คนด้านใน คนเยอะมากๆ คนเยอะมากๆนะครับ เราขึ้นไปแล้วนะครับ คนเยอะมาก คิวยาวมากไม่ได้กินนะ เดี๋ยว วันหลังค่อยมาลองชิมใหม่ วันนี้ไม่ไหวนะครับ คิวยาวไปร้านอื่นดีกว่า พอเดินกลับออกมาจากซอยนะครับ Mother Roaster ก็แนะนำให้เข้าไป เยี่ยมชมบ้านตรงนี้นิดนึง นะครับ ซอยนี้ก็จะมีรถนะ เป็นรถวิ่งทางเดียวมาจากทางทรงวาดนะครับ ถ้ามาจากทางสำนักงานเขตเราจะเข้ามาถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็เข้าไปในบ้านไปถ่ายรูปกัน ก็จะเป็นบ้านเก่า นะครับ เขาก็จะทำ นะ แทบไม่ได้ทำปรับปรุงอะไรเลยนะครับ เป็นบ้านสไตล์ดิบๆนิดนึงนะใครเข้ามาถ่ายรูปก็สามารถมาได้มีคนมา ถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ในบ้านนี้